บางคู่ทะเลาะกันเรื่องเงินบ่อยมากครับ คนหนึ่งชอบเก็บอีกคนชอบใช้ บางคู่แค่พูดถึงเรื่องค่าใช้จ่ายก็กลายเป็นอารมณ์ไม่ดีใส่กัน จริงๆแล้วเรื่องเงินไม่ใช่แค่เรื่องตัวเลข แต่มันคือเรื่องของความรู้สึกและประสบการณ์ชีวิต คุณอยู่กับ Workdee Podcast Podcast ที่จะพาคุณเติมไฟในทุกๆวัน ให้วันที่ธรรมดาเป็นวันที่มีพลังได้ วันนี้เราอยู่กับหนังสือที่ชื่อว่า Love and Money ครับ เขียนโดย Jeff Opdyke เขาบอกไว้ชัดเจนนะครับว่าปัญหาเรื่องเงินของคู่รักไม่ได้อยู่ที่เงิน แต่มันเป็นเพราะเราไม่เข้าใจกับเรื่องเงินต่างหาก ลองคิดดูนะครับ บางคนโตมาในครอบครัวที่ต้องประหยัด ใช้เงินแบบคิดแล้วคิดอีก อีกคนโตมาแบบใช้สบายพ่อแม่ให้มาตลอด พอมาอยู่ด้วยกันเนี่ยต่างคนก็ตีความอีกฝ่ายว่างก หรือใช้ไม่คิด ทั้งที่จริงแล้วเนี่ยเราแค่มีพื้นฐานต่างกัน หนังสือเล่มนี้เลยแนะนำนะครับว่าถ้าอยากให้ความรักกับเรื่องเงินไปด้วยกันได้เนี่ยเราต้องเริ่มจากการเปิดใจคุยกันครับ ข้อแรกเลยคือคุยเรื่องเงินให้ชัดเจนตั้งแต่เนิ่นๆครับ เรามีหนี้ไหม เราเก็บเงินยังไง มีเป้าหมายอะไร อย่ากลัวว่าจะทำลายบรรยากาศ เพราะการคุยเรื่องเงินคือการวางแผนอนาคตด้วยกัน ข้อต่อมาคือเข้าใจนิสัยการเงินของกันและกัน บางคนชอบเก็บออม บางคนชอบลงทุน บางคนกลัวเงินหมด ไม่มีใครถูกใครผิดเลยนะครับ แต่เราต้องเข้าใจว่าทำไมเขาถึงเป็นแบบนั้น แล้วเรื่องยอดฮิตก็คือการแยกบัญชีหรือรวมบัญชีดี บางคู่ใช้บัญชีรวมกันครับ บางคู่แยกของใครของมันเลย แล้วมีบัญชีกลางไว้ใช้ร่วมกัน ไม่มีสูตรตายตัวสำคัญคือต้องตกลงกันได้และสบายใจกันทั้งคู่ ข้อต่อมาคือเราต้องมีเป้าหมายร่วมกัน ถ้าเราวางแผนอนาคต เช่นอยากซื้อบ้านอยากเกษียณไว เราจะเริ่มมองว่าเงินของเราเนี่ยไม่ใช่ของฉันหรือของเธอ สรุปสุดท้ายนะครับ ให้คุยกันแบบฟังกันนะครับ ไม่ใช่คุยกันเพื่อจะเถียงเอาชนะ ถ้ารู้สึกไม่โอเคกับการใช้เงินของอีกฝ่ายเนี่ย อย่าด่าว่าเธองก หรือใช้เปลือง ให้เปลี่ยนเป็นว่าเรารู้สึกไม่สบายใจเวลาเงินเหลือน้อย พูดแบบนี้อีกฝ่ายจะเปิดใจฟังเรามากขึ้นครับ เจฟบอกว่าคู่รักไม่จำเป็นต้องเห็นตรงกันทุกเรื่อง แต่ต้องเปิดใจฟังกันและเข้าใจที่มาของกันและกัน อย่ารอให้เงินมาทำให้รักสะดุดครับ แค่เริ่มต้นจากการคุยกันดีๆด้วยความเข้าใจ ความรักกับเรื่องเงินก็จะเดินไปด้วยกันได้ครับ